ทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของพวกเรา
วิปัสสนากรรมฐานประจำปี
นะนิสิตจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตนครราชสีมาโยม
เริ่มตั้งแต่จะหาด้วยกัน ข้าวสารก็ได้กันเนาะน้ำปานะหรือว่าจะเป็น
นะเดินทางมารับสายทานผู้อนุโมทนาโยมแม่ทั้งสองคนเด้ออนุโมทนาสาธุ
หอมกระเทียมพริกก็ได้กันเนาะก็ใช้ในงานนี้แหละมาร่วมด้วยช่วยกันกันเนาะทุกท่านทุกคนให้ร่วมเป็นเจ้าภาพ
นะ วันนี้
กับโครงการจัดวิปัสสนากรรมฐานประจำปีณ
ได้ร่วมกัน มาใส่บาตรพระภิกษุสามเณรรับอาหารบิณฑบาตที่ยี่สิบห้า
วัดไผ่วาย ร่วมกับ ทาง มหาวิทยาลัย
ธันวาคมนี้ก็จะปิดโครงการนะพระภิกษุ
จุฬาลงกรณ์วิทยาเขต นครราช
ที่มาร่วมกันปฏิบัติธรรมเป็นพระนิสิตนะถ้าภาษาบ้านเราก็เรียกนักศึกษาโยม นะมาร่วมรับอาหารบิณฑบาตจะเอาเจริญพรในโยมแม่เด้อ
ญาติโยมท่านใดจะทำบุญร่วมสาธุกับญาติโยมนะกับโครงการจัดวิปัสสนา
สามารถร่วมบุญกับญาติโยมสามารถร่วมบุญกับพระภิกษุสามเณร
ข้างในมีขึ้นรถและข้างในมี
ที่เข้ามารับสายทานศรัทธาจากญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านได้วันนี้
อีกซอยจากโยมรออยู่ น้องพระสงฆ์หมู่ใหญ่ พระนิสิตคณะพระพุทธศาสนานะกับร่วม
ร่วมบุญตามกำลังทรัพย์โอ้โยมแม่อนุโมทนาสาธุนะโยมเด้
พระสงฆ์หมู่ใหญ่ในวัดทับหวายเรา นะมีโครงการจัด
อนะ
วิปัสสนากรรมฐานประจำปี
สาธุสาธุ อนุโมทนา
เริ่มมาตั้งแต่วันที่สิบห้าแล้วคุณโยมนะไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้า
นี้ เข้ามารับสายทานศรัทธา
ข้างในจากท่านมหาข้างในมีสองซอยจากแล้วก็สุดเลย จากซ้ายขวาจากโยมรออยู่ตั้งเป็นกองบุญกองกุศลไว้หน้าบ้านอยู่จากสาธุนะกับพระนิสิตนะคณะพุทธศาสนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยา
แต่คณะพระภิกษุสามเณรมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตนครราชสีมา เดินทางมารับสายทานศรัทธา ร่วมบุญตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของพวกเรา แต่
อภิวาทนาสีลิสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวาคันติอายุวันโนสุขัง
ข้าวสาร
พลัง
ข้าวสารอาหารแห้ง จากคณะพระมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตนครราชสีมาวันนี้ ร่วมกันมาบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง
อภิวาทนาสีลิสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรม
จากญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านโยม
วาคันติอายุวันโนสุขัง
ร่วมบุญตามกำลังทรัพย์ตาม
พลัง
ร่วมบุญตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของพวกเรา กำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของพวกเรา อาเฮียคนรออาซ้อคนสวยอาหมวยคนงาม จูงมือลูกมือหลานประสานมือแฟนควงแขนพ่อตาแม่ยายเดโยมเด้อวันนี้
ไม่ธรรมดา
บ้านไกลบ้านใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงนะ ที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ของอาตมาภาพ ก็สามารถออกมาคอยเขาใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งคณะพระภิกษุสามเณร
ซุ่มซุ่ม
สายที่สองที่เข้ามาบิณฑบาต
มาครั้งแรกเหมือนกัน
มารับข้าวสารอาหารแห้งจากญาติโยมทุกคนทุกท่าน วันนี้มารับอาหารบิณฑบาตจ้ะ มานั่งก่อนเนี่ย มามีนี้โยมแม่
เห็นมีคน
นะญาติโยมคนไหนได้ยินเสียงอาตมาภาพประชาสัมพันธ์
โอ้โหโยมมาตักเขาอยู่
โอ้โยมแม่
เดินลำบาก
ไปหาโยมเลยค่ะ
ไม่เข้า
โอ้ เดินไปเลยเดินไปเลย
ขึ้นไปเลย
อนุโมทนาเด้อโยมแม่เด้อ สาธุสาธุนะวันนี้ ได้ใส่บาตรจากพระภิกษุสามเณร มาร่วมกันบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง เอาเอาไปรับของเอาของ
ได้ โยมโยมพระของเขาทำได้ไหม ได้ได้ได้
ได้โยมโยมได้ได้
ของเขาเลย
นายโยมคนไหนได้ยินเสียงอาจารย์เขตนครราชสีมา วันนี้มาประชาสัมพันธ์ ประสานงานบอกญาติโยมสาธุชนทุกท่าน อนุโมทนาโยมแม่เด้อ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตนครราชสีมา เข้ามารับอาหารบิณฑบาตจากญาติโยมทุกคนทุกท่านเจริญพรนะโยมเด้อเจริญพร ในวันนี้ ร่วมกันมาบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง จากญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทเรียกได้เลยโยมเด้อเหมือนรถขาย ก๋วยเตี๋ยวป๊อก นะโยมคนไหน ได้ยินเสียงอาตมาภาพแล้ว ก็สามารถเข้ามาร่วมบุญกับคณะพระนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตนครราชสีมา ออกมารับสายทานศรัทธาอาหารบิณฑบาต จากญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน
แต่นี่เขาเดินมาข้างหน้านี่
ใช่ แล้วก็มาชนกัน ญาติโยมนะ ถือว่า ได้ร่วมบุญนะกับข้าวเหล่านี้นะทางวัด คณะ โยม ญาติโยมคนไหน สามารถตั้งขบวนตั้งแถวรอได้เลย นี่ยังไง ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของพวกเราเลยนะ ไม่มีการบังคับ แยก พวกเรา